อ่าสวัสดีครับผมก็เรียบร้อยนะครับกับการไปแข่ง nb มานะ อ่าก็ จบไปที่ top แปดนะครับผมก็เป็นการไปรอบลึกที่สุดตั้งแต่ผมเคยไป nb มาเลยนะครับ รอบหลักนะ เพราะว่ารอบคนเหงาก็เคยได้ที่สองแค่ครั้งเดียว แล้วอันนี้เป็นรอบหลักก็คือ เนี่ยครับ จี สอง จี นะครับ ก็ combo ตามนี้นะครับ ได้ไป top แปดมานะ ก็โอเคนะ ถือว่า ยังช่วย เอช โอ ซี เก็บคะแนนอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็ดู combo ผมเลยนะ ตัวแรกเป็นวิสัทล็อตนะครับ สามหกศูนย์ Hex เหมือนเดิมนะ อ่า แต่ว่าตัวนี้ รอบ ผมออกสามไปประมาณสามครั้งนะครับ ตัวนี้นะ เออ ฟอร์มแปลกๆเหมือนกันนะครับ ก็ ตัวต่อไปเป็น Silver Wolf นะ เก้าหกศูนย์ ฟรีบอล ตัวนี้กลายเป็นตัวที่ดีเลย อ่า ตัวนี้ก็คือกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ หลังจากได้บิด E นะ ก็เป็นโคโบดากูล ห้าเจ็ดศูนย์ E เหนียวนะครับ ผมรู้สึกว่าบิด E ตัวใหม่มัน burst ยากกว่าตัวเก่า ระดับหนึ่งเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่า แต่ว่าเท่าที่ผมสังเกตมันเป็นอย่างนี้มาเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดหกศูนย์ ใช่ไหม เจ็ดหกศูนย์ Leon Case ล็อตแรกอ่ะ ก็ burst ง่ายครับ แต่พอมันเป็นล็อตหลังๆมาที่เป็น เจ็ดหกศูนย์ หลังๆมา มัน burst ยากขึ้นครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นการผลิตของเขาหรือเปล่านะ เพื่อให้ทุกคนต้องซื้อเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าไม่แตกเลย ทำคะแนนได้เยอะมาก นะครับ ออกสามไปครั้งเดียว ก็คือครั้งที่ตกรอบแปดคนสุดท้ายนั่นแหละครับ คือเสมอ สามสาม นะ ถ้าถ้าช็อตนั้นน่ะ ขอแค่ผมไม่ออกอ่ะ แล้วได้ spin ก็คือผมเข้าไปสี่คนแล้ว เออ แต่ว่าก็พลาดพลาดไปนะครับ แต่ว่าไม่เสียใจนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะยังใช้อยู่นะ โอเค combo ผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็งานต่อไปที่ผมไปจะไปแข่งนะครับ ก็จะเป็นโซ โซเนนนะ บ้านเพื่อนเกษตรนะครับ ก็คือวันอังคารนี้นะ เพราะว่าต้องไปเอาโคโบเด็กด้วย ยังไม่ได้นะครับผม แล้วก็ combo ที่ใช้อาจจะเปลี่ยนแปลง นิดหน่อย อาจจะหาตัวตีเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะใช้ตัวตีตัวไหน เดี๋ยวไปดูรอบ สิบหก คนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมอัดคลิปมาแค่รอบ สิบหก คนนะ ที่ผมฟุกชนะมานะ ไม่รู้ว่าฟุกไหมนะ แต่ว่า เออ มันก็เดี๋ยวตามคลิปเลย ฝากไว้เท่านี้ก่อน ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับ หลังจากที่ไปแข่งที่บ้านเพื่อนมานะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวลาไปที่แมตช์ สิบหก คนสุดท้ายก่อนเลยนะครับ ไปแล้วครับผม
ขึ้นมาครับ
โอเค หาเข้า
โชเบ
เลยแล้วกันนะคะเป็นคุณจุนจินเจอกับคุณวิน
โชเบ
วี เอช พี ดี ค่ะสนามเออ
Ready set ครับ
จูดี้
Three two one go shoot ระวังด้วย โอเค ยังไงครับฝั่งนู้น B นะ B เข้า โอเค โชว์ bey เรียบร้อยนะครับ Ready set ครับ three two one go shoot สองครับสามสองหยิบได้เลยครับ
อะไรเนี่ยมามาเลยนะโยนะโยเอ็นแซนะมาเลยโออีโออา
โชเบตครับ โชเบต
อะไรของแม่งวะ หัวจะปวดนะ
Ready set ครับ
สนามนี้นะใคร
three two one go
ชนะเข้า top สี่นะคะ รวมถึงสนามนี้ด้วยนะคะของพ่อเทียมนะคะใครชนะเข้า top สี่ค่ะ
โอ้โห เฟิร์สเข้า top แปดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย